มาดูตัวอย่างข้อต่อไป ข้อนี้สังเกตนะ เจอ x กำลังสองกับ x กำลังหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าเจอ x กำลังสองกับ x กำลังหนึ่ง เราจะใช้วิธีดึงตัวร่วม ดึงตัวร่วม ดึงตัวร่วม เอาพี่ขอลอกโจทย์ลงมาก่อน ดึงตัวร่วม ก็คือให้เราดึง x ออก สังเกตนะ ก้อนหน้า ก้อนหลัง มีอะไรเหมือนกัน มีอะไรเหมือนกัน พี่จะเขียนขยายความให้มันดูชัดเจนนิดนึง x กำลังสอง แสดงว่ามี x มี x กี่ตัว มี x สองตัว พี่จะค่อยๆทำก่อนนะ ค่อยๆเขียนก่อน ค่อยๆเขียนก่อน เผื่อคนที่ยังไม่แม่น จะได้ตามทัน จะได้ไปพร้อมกัน x กำลังสอง แสดงว่ามี x สองตัว ทีนี้เราจะดึงตัวร่วม คำว่าดึงตัวร่วมก็คือดึง ดึงตัวที่มันเหมือนกันออกไปข้างนอก อ่ะ ออกไปข้างนอก สังเกต ข้างหน้าข้างหลัง อะไรที่หน้าก็มี หลังก็มี ดูตัวที่พี่ขีดเส้นใต้ไว้ อ่า หรือพี่จะไฮไลท์ไว้ ข้างหน้าก็มี x ข้างหลังก็มี x เพราะฉะนั้นพี่จะดึง x ออก ดึงโยนออกไปข้างนอกเลย ออกไปไกลๆเลย ดึงออก ดึงออก ดึง x ออก ดึงตัวที่เราไฮไลท์ไว้ออก เวลาดึงออกนะ สองตัวเนี้ยที่เหมือนกันเนี่ย ดึงออก เวลาดึงออก ดึงออกมาแค่ตัวเดียว เหมือนกันสองตัว เวลาดึงออกให้ดึงออกมาแค่ แค่ตัวเดียว และให้เราใส่วงเล็บดักไว้ ดึงออกมาแค่ตัวเดียว จากนั้นตรงนี้เหลืออะไร สังเกตนะ ก้อนนี้ ชุดนี้ ดึง x ออกไปแล้ว ก็ต้องเหลือแค่ แค่ x ตัวนี้ลอกมา อ่า เหลือ x แล้วก็บวก อ่า บวกลอกมา บวกลอกมา แล้วมาดูชุดหลัง ดึง x ออกไปแล้ว ดึง x ออกไปแล้วเนี่ย x ก็ต้องหาย ก็จะเหลือแค่บวกห้า แบบนี้ สังเกตนะ เวลาดึงออก เวลาดึงออก ดึงออกมาแค่แค่ตัวเดียว ถ้าเราเอา x เนี่ย คูณกระจายเข้าไปในวงเล็บ เอา x ตัวเนี้ยคูณเข้าไป คูณเข้าไป ก็จะได้ก้อนเดิม จะได้ก้อนเดิม แล้วสังเกตนะ มีกี่ก้อนคูณกัน มีสองก้อนคูณกัน เพราะฉะนั้นจับเท่ากับศูนย์ทีละก้อนในกระดาษทด จับก้อนหน้าเท่ากับศูนย์ ก้อนหน้าก็คือ ก้อนหน้าก็คือ x จับมันเท่ากับศูนย์ ตรงนี้ แสดงว่าได้ x เท่ากับศูนย์ หนึ่งค่า จับก้อนหลัง ก้อนหลังก็คือ x บวกห้าเนี่ย จับมันเท่ากับศูนย์ จากนั้นย้ายข้างให้เหลือแต่ x ย้ายบวกห้ามาเป็นลบห้า แสดงว่าได้ x สองค่าก็คือได้ x เท่ากับศูนย์ และก็ได้ x เท่ากับลบห้า ได้ศูนย์กับลบห้า โอเค ตอบ สรุปง่ายๆ ทุกครั้งที่เราดึง x ออก ทุกครั้งเลยนะที่เราดึง x ออก ไอ้ก้อนหน้าเนี่ย คำตอบของ x เนี่ยจะมีค่าเท่ากับศูนย์เสมอ นะถ้าดึง x ออกจะได้อะไรหนึ่งค่าแน่นอน ก็คือได้ศูนย์หนึ่งค่าแน่นอน ได้ศูนย์แน่นอนหนึ่งค่า ที่เหลือก็เครื่องหมายตรงข้าม บวกห้าก็เป็นอะไร ลบห้า